เอาขา ขา ขาขาหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหก
ไปดิ เร็วๆเข้า
แปดเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
ถ่ายทำไมอ่ะ
หนึ่ง สองสามสี่
ถ่ายทำไมอ่ะ
ก็จะได้รู้ไงว่าชีวิตน่ะมันชักช้าขนาดไหน
หก เจ็ดแปดแปด
เสร็จแล้วลูกขอไปกินผลไม้นะ
เก้
ก็ได้
เอาใครล็อกอ่ะ
า
เอา
สี่
ก็ไปเอากุญแจมาเปิด
สิบเอ็ดสี่สิบเอ็ดสิบสอง
มาดิ
ไม่ได้ว่า
สิบสามสิบสี่
ลูกไม่ได้ล็อกนี่
สิบห้าสิบห้าอัน
เห็นไหมลูกไม่ได้ล็อก
อืม เปิดเป็นเปล่าอ่ะ
เปิดเปิดบิด บิดเวลาบิด เอามือมามือขวาจับอย่างนี้ แล้วก็บิดหมุนไป
ใครล็อกลูกไม่ได้ล็อก
โอ้ย
เฮ้ย
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday วันนี้เป็นวันเกิดที่ข้าวต้ม
ไม่มา
อย่างนี้เขาสวยสวยไว้กระบอก
อ่าเดี๋ยวลูกโตขึ้นป้าทำให้นะ
แม่
ไม่มีเทียนอ่ะไม่มี
ลูกไม่ต้องใช้เทียนหรอก
ทำไมป้าต้องใช้เทียนไหม
อ่าเอลซ่าขอกิน
เดี๋ยวไปจุดข้างล่างอย่าเพิ่งเล่น วางไว้ก่อน
ไก่
มีหนังสือของขวัญให้ข้าวต้มสองเล่ม
ทำไมต้องเอาเลือกร่างกายด้วย
ร่างกายมนุษย์
ก็ลูกตรงเหลี่ยม
เนี่ยลูกก็เล่นลูกก็ปั้นก็เล่น
เย้เย้บ้านบอลไม่ต้องไปเล่นบ้านบอลแล้ว เปิดพัดลมมันจะเป่าอันนี้ไงเย้
เปิดพัดลมให้นะโต
เย้เย้
หนูเล่นด้วยได้ไงอ่ะว้าวว้าวเฮ้ยเฮ้ย
อ่า บ้าน
เหยียบมือเลย